สวัสดีค่ะ พบกับคณิษฐานลมฟ้าอากาศกันนะคะ มาตรวจสอบสภาพอากาศช่วงเทศกาลปีใหม่กันค่ะ โดยตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปจนถึงวันที่ สอง มกราคมปีหน้า บ้านเราตอนบนจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น กับมีหมอกบางในตอนเช้า แต่ว่าก็ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในภาคเหนือตอนบน และภาคอีสานตอนบนนะคะ เนื่องจากมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้จะมีกำลังอ่อนลงค่ะในขณะที่ลมตะวันตกเฉียงเหนือในระดับบนยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะคะ หลังจากนั้นค่ะช่วงวันที่ สาม และ สี่ มกราคม บ้านเราตอนบนก็จะมีอุณหภูมิลดลงและมีลมแรงค่ะ โดยภาคเหนือและภาคอีสานมีอากาศเย็นถึงหนาวนะคะ ส่วนภาคกลางรวมไปถึงกรุงเทพปริมณฑลและภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ เนื่องจากมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากจีนก็จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ค่ะ สำหรับภาคใต้ตอนล่างนะคะ จะมีฝนลดลงค่ะ แต่ว่ายังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งตลอดช่วงนะคะ ทั้งนี้เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงค่ะ ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังอ่อนลงค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร อ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ส่วนช่วงนี้ค่ะตรวจสอบกันต่อนะคะกับสภาพอากาศรายภาคในวันพรุ่งนี้ค่ะ เริ่มกันที่ภาคเหนือค่ะ พรุ่งนี้อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ องศา สูงสุด สามสิบสอง องศาค่ะ ภาคอีสานยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวและมีหมอกในตอนเช้าเช่นกันนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบสาม องศา สูงสุด สามสิบสอง องศาค่ะภาคกลางและภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบหก องศา สูงสุด สามสิบสี่ องศาค่ะ ลงมาที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยกันนะคะ ทางตอนบนของภาคยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ ส่วนทางตอนล่างของภาคยังเจอฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละยี่สิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปด องศา สูงสุด สามสิบสอง องศาค่ะส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ ยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศา สูงสุด สามสิบสาม องศาค่ะ กรุงเทพและปริมณฑลพรุ่งนี้ยังมีอากาศเย็นในตอนเช้านะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศา สูงสุด สามสิบสี่ องศาค่ะ มาต่อกันที่สถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในกรุงเทพค่ะ ช่วงเช้าวันนี้ต้องบอกว่าภาพรวมยังอยู่ในระดับปานกลาง แต่พอเข้าสู่ช่วงบ่ายเริ่มขยับเพิ่มขึ้นนะคะ และดูจากแผนที่มี สอง เขตแล้วนะคะ ที่ค่าฝุ่นขยับขึ้นมาอยู่ในระดับสีส้มค่ะ นั่นก็คือเขตจตุจักร สามสิบเก้าจุดหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และอีกหนึ่งเขตก็คือเขตสาทรค่ะ สามสิบเจ็ดจุดหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะและในช่วง ห้า วันข้างหน้านี้ กรุงเทพและปริมณฑลแนวโน้มค่าฝุ่นจะเพิ่มขึ้นนะคะ แนวโน้มขึ้นมาอยู่ในระดับสีส้ม คือระดับที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ และยังคงต้องเฝ้าระวังในบางพื้นที่ค่ะ ยังไงคุณผู้ชมต้องระวังกันด้วยนะคะ